สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 15 นะคะ ธันวาคม 2567 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็มาส่งบิลกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นบริษัทบิ๊กวันเราจะต้องเป็นเสื้อสีม่วงแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อแขนยาวสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ ก็จะมีงานก่อสร้างงานโรงงาน ตอนนี้เรามีงานก่อสร้างสนามบินนะคะนายจ้างจะลงมาสอบสัมภาษณ์นะคะ วันที่ 26 ธันวาคม ยังมีเวลาลงทะเบียนอยู่นะคะ ลงทะเบียนออนไลน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็ถ้าไม่มีพาสปอร์ตก็ไม่ต้องทำค่ะ เดี๋ยวเราจะนัดให้มาทำทีเดียวนะคะ ก่อนสอบ 1 วัน จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับที่หมอชิตนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินเรื่องไม่เกิน 2-3 เดือนนะคะ ถ้าเป็นงานก่อสร้างนะ ส่วนงานโรงงานเราก็มีนะคะก็คือไม่ว่าสนใจงานอะไรก็ให้มาลงทะเบียนแล้วก็มาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรพี่อิ๋วมีเบอร์เดียวนะคะ 0983944699 นะคะ 0983944699 นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ ID Line แอด YNS77 นะคะ อันนี้จะขึ้น Big One สาขาอุดรนะคะ ก็คือใครสนใจที่อยากจะไปไต้หวันนะคะ รีบติดต่อเข้ามานะคะ ถูกกฎหมายของเรามีบิลมีส่งทุกวันแบบนี้นะคะ บางทีก็จะเป็นพี่อิ๋วไปส่ง บางทีก็จะเป็นน้องๆพนักงานบริษัทของเราไปส่งให้นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันไป เพราะว่าไปส่งคนเดียวไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมากช่วงที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากตอนนี้พี่อิ๋วมาเปิดอีกที่หนึ่งอยู่ที่อุดรนะคะ ก็เลยจะประจำอยู่ที่อุดรยังไงก็ใครสนใจอยากไปไต้หวันเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ที่อุดรธานีติดกับกรมการจัดหางานนะคะ อุดรนะคะ เส้นสี่แยกบ้านเลื่อมนะคะ ปีหน้าค่าแรงอยู่ที่ 28,590 เหรียญนะคะ สัญญาจ้าง 3 ปี ส่วนมากนะคะ คนจะนิยมไปก่อสร้าง เพราะว่าสัญญาจ้างมันจะยาว แล้วก็งานค่อนข้างที่จะใช้ได้ไม่ถือกับว่าหนักมากนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่อิ๋วด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแนะนำเพื่อนๆญาติพี่น้องนะคะ ให้มาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะคะ ถึงอาจจะไม่ได้เยอะก็สามารถไปแบบถูกกฎหมายได้สบายใจค่ะ
บินแล้วครับบิ๊กวันนะครับ ครับได้บินแล้วครับบิ๊กวันนะครับ ไปเป็นซีครับ
ทีมงาน production พันล้าน
ไปบริษัทไหนคะ
จากบริษัทบิ๊กซี
<laughs> บิ๊กวันครับ โอเค บ๊ายบายโชคดีนะคะ
โชคดีครับ